มาตรฐานด้านผู้เรียน หนึ่งจุดหนึ่ง นักเรียนเป็นคนเก่ง ตลอดสองปีที่ผ่านมา นักเรียนของเราได้สร้างชื่อเสียงทางด้านวิชาการในระดับภาคไว้มากมาย มาตรฐานด้านผู้เรียน หนึ่งจุดสอง นักเรียนปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ในด้านความประพฤติ เราได้ยึดหลักการปฏิบัติตนตามหลักค่านิยม สิบสอง ประการ มาตรฐานด้านผู้เรียน หนึ่งจุดสาม งานอาชีพ นอกจากนี้เรายังส่งเสริมให้มีการฝึกอาชีพตามนโยบายชลบุรีโมเดล มาตรฐานด้านผู้เรียน หนึ่งจุดสี่ นักเรียนมีสุขภาวะที่ดี ในด้านสุขภาวะของผู้เรียน เรามุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ มาตรฐานด้านครู สองจุดหนึ่ง หลักสูตร โรงเรียนอนุบาลบางละมุงได้จัดทำหลักสูตรการศึกษาโดยบูรณาการทั้งหลักสูตรท้องถิ่นและหลักสูตรแกนกลาง มาตรฐานด้านครู สองจุดสอง การออกแบบการเรียนการสอน มุ่งเน้นให้ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนอย่างมีความสุข มาตรฐานด้านครู สองจุดสาม วิจัยในชั้นเรียน ส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำผลมาปรับปรุงการเรียนการสอน มาตรฐานด้านครู สองจุดสี่ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้บริหารและครูประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน มาตรฐานด้านผู้บริหาร สามจุดหนึ่ง ด้านคุณลักษณะการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้บริหารได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติมากมาย มาตรฐานด้านผู้บริหาร สามจุดสอง ด้านการบริหารจัดการ ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนดีประจำตำบล มีการบริหารจัดการในระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มาตรฐานด้านผู้บริหาร สามจุดสอง ด้านการบริหารจัดการ การนิเทศภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ มีการนิเทศภายในอย่างสม่ำเสมอ มาตรฐานด้านอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ สี่จุดหนึ่ง ด้านความสะอาด ด้านความสะอาด โรงเรียนได้จัดกิจกรรม ห้าส สร้างเสริมนิสัยการดูแลรักษาความสะอาดของอาคารสถานที่ในโรงเรียน มาตรฐานด้านอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ สี่จุดสอง ด้านความร่มรื่นสวยงามด้วยร่มเงาธรรมชาติ ด้านความร่มรื่นได้จัดบรรยากาศสวนหย่อมและม้านั่งให้นักเรียนได้พักผ่อนหย่อนใจ มาตรฐานด้านอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ สี่จุดสาม ด้านความปลอดภัยและปลอดสารเสพติด ด้านความปลอดภัยและปลอดสารเสพติดได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอบรมให้ความรู้สม่ำเสมอและจัดเวรยามการดูแลความปลอดภัยด้านการจราจร มาตรฐานด้านอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ สี่จุดสี่ ด้านแหล่งเรียนรู้ มีห้องปฏิบัติการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง มาตรฐานด้านความร่วมมือของชุมชน ห้าจุดหนึ่ง ด้านความร่วมมือ ด้านความร่วมมือกับชุมชนได้รับความอนุเคราะห์ในด้านต่างๆอย่างสม่ำเสมอ มาตรฐานด้านความร่วมมือของชุมชน ห้าจุดสอง ด้านความพึงพอใจโดยสอบถามจากผู้ปกครองนักเรียน
สวัสดีค่ะ ความพึงพอใจและความรู้สึกที่ผู้ปกครองมีต่อโรงเรียนอนุบาลบางละมุงเป็นอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกพึงพอใจ เกี่ยวกับการเรียนการสอนของโรงเรียนอนุบาลบางละมุงค่ะ ถึงได้ส่งลูกมาเรียนที่โรงเรียนอนุบาลบางละมุงถึงสามคน ผลการเรียนก็ออกมาเป็นที่พอใจของผู้ปกครอง แล้วก็สถานที่การเรียนก็น่าเรียน ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านของโรงเรียนอนุบาลบางละมุงด้วยนะคะ
ในภาพรวม โรงเรียนอนุบาลบางละมุงได้จัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับนโยบายการศึกษาและบูรณาการเข้ากับหลักสูตร เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีความรู้และคุณธรรมในการดำเนินชีวิตให้เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์